เอาละลองมอง
เต้นด้วยไหมคะเต้นเรียกลูกค้าค่ะ เต้นเรียกลูกค้า
อยากเที่ยว
ก็30ตัวเองเอา180อืมดีว่ะ
เรียกเออ
แต่ที่เรื่อง
มีหลานสาวต้องอย่างนี้แหละ
ได้70แล้วขายลูกชิ้นน่ะ
เหรออือหือ
ขายดีมาก เต้นเข้าเต้นเข้าเรียกลูกค้า
อ่ะให้20
โอ้90 บาทแล้วต้องมาขายทุกวันแล้วแหละอย่างเงี้ย ขายลูกชิ้นอ่ะขายค่ะ แม่เอาสายชาร์จอันนั้นออกสิแล้วก็เสียบปลั๊กตรงนี้ไฟ เร็วๆเลยค่ะ
โอ้ยมันไม่ได้
แล้ววันนี้ของไม่มาส่งสักที
เดี๋ยวก็มา มามืดอ่ะ
อาเต้ถ่ายเข้าลูกชิ้นไหมจ้าเร็วๆลูกค้ามาเบอร์เขาจะเลยมาซื้อลูกชิ้น เร็ว
แก่ซื้อเบียร์
โอ้โหลูกค้าคนนี้เขาซื้อแต่เบียร์ <laughs> มีการหัก เบียร์กี่บาทคะ
1 บาท
วายแม่ค้าร้านนี้ขายเบียร์บาทเดียวนั้นเอง
รู้ไหมเด็กอนุบาลที่โรงเรียนหนูใช่ไหมป้าใหม่ มีเหรียญ มันเหลือตังค์เหรียญ10แล้วก็เหรียญ5ใช่ไหม แล้วมันนับได้2 บาท
จ้า โอเคหมดกันเด้อ ปิดบัญชีเต้นเข้าเต้นเรียกลูกค้าเข้า
เอาองุ่นสัก10 บาทเรียบร้อย
เต้นเรียกลูกค้าเข้า
น้ำน้ำน้ำ
ไหนเอาลูกชิ้นขึ้นเตาสิ ไหนแล้วลูกชิ้นเอาลูกชิ้น
ก็ลูกค้าเอาไม่
ปิ้งล้อต้องปิ้งล้อปิ้งแล้วมาวางขายเดี๋ยวลูกค้ามองไม่เห็น
ไม่มีแซลมอนเลยเหรอ
ดูสิมีกุ้งอ่ะกุ้งมังกร ก้ามปู แม่ค้ากระพุงปิ้นเลยนะ <laughs> ลองเอาไม้ด้วยลองเอาไม้ด้วย ถามก้าวดิก้าวอยู่หน้าบ้านป้าก้าวเอาลูกชิ้นไหมคะ
ก็เอาชิ้นเปล่า
เออ แพงมากเลยเดี๋ยวนี้ เต้นจ้ะเต้นแล้วเร็วลูกค้ามองแล้วเดี๋ยวลูกค้าแวะ
หนูมีเพลงนี้ด้วย
จะป้าใหม่เร่งเสียงให้
น้องนี้เป็นสาวสลินอะ
อ่ะ
ดังไหม
เออที่ปูติดชอบอะนะ
น้องนี้เป็นสาวสลินเอาไหม
สดเบียร์60
น้องนี้เป็น
นะเขาใช้ 120
อันที่ใช้ไม่ต้องเอาที่จดที่ซื้อ
สาวสลิน คนสุรินทร์ถิ่นเมืองช้างใหญ่เอาไหม
อ่ะร้องยังอ่ะ
น้องนี้เป็นสาวสลินคนสุรินทร์ถิ่นเมืองช้างใหญ่
เออ
ตกลงลงช้างอาย
ของดองนี่บวก10 บาทเฉยๆได้ไหม
ตกลงลงสทักอายเหตุทั้งได้จะได้ฟรี
เอาที่ร้องที่ปู่ติดชอบจัดเลยเพลงเนี้ย
น้องนี้เป็นสาวสลินคนสุรินทร์ถิ่นเมืองช้างใหญ่ ตกลงลงทักอาย ตกลงลงทักอายเป็นใจจะได้แฟน